ก็สวัสดีนะครับ ผมชูก้า ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักภาพวาดโมนาลิซากันเป็นอย่างดีนะครับผม แล้วมีใครทราบไหมครับว่าผู้หญิงที่อยู่ในภาพโมนาลิซานั้นเป็นใคร ภาพวาดโมนาลิซานั้นคือผลงานชิ้นเอกของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ ดาวินชีนั้นถูกยกย่องให้เป็นผู้รู้รอบด้านนะครับ ซึ่งหมายถึงความรู้ในทุกๆศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะ การแพทย์ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ รวมไปถึงปรัชญานะครับ แต่ว่าภาพวาดของโมนาลิซานั้นก็ก่อให้เกิดปริศนานะครับว่า ที่จริงแล้วผู้หญิงที่อยู่ในภาพนั้นเป็นใครกันแน่นะครับ แล้วเหตุการณ์นี้นะครับก็มีทฤษฎีมากมายนะครับผม บางคนก็ว่าเป็นมารดาของดาวินชีนะครับ เธอมีชื่อว่าคาเทริน่านะครับผม แล้วอีกคนนะครับก็คือเจ้าหญิงอิซาเบลล่านะครับ แห่งนครเนเปิลนะครับ บ้างก็ว่านะครับคือโสเภณีท่านหนึ่งนะครับที่ไม่รู้จักชื่อนะครับ หรือแม้แต่นะครับโมนาลิซาก็คือดาวินชีในภาพลักษณ์ของผู้หญิงนะครับ โดยต่อไปนี้นะครับผมจะขอยกสองทฤษฎีนะครับ ที่ดูพอจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับผม ทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ คนในภาพเป็นภรรยาของเศรษฐีฟลอเรนซ์นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทฤษฎีแรกเชื่อกันว่านะครับ ผู้หญิงที่อยู่ในรูปโมนาลิซานะครับ เธอมีชื่อว่าลิซ่าเกอราดีนีเดลโจกอนโดนะครับ ขอโทษนะครับ อ่านยากมาก โดมาจากไหนวะ ไม่ขอตัดละกันลงไปแบบนี้แหละ เอาเป็นว่าเธอชื่อลิซ่าละกันนะครับ ซึ่งสามีของเธอนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับผ้าไหมนะครับ ในนครฟลอเรนซ์นะครับ ทุกคนครับถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โดยในปี หนึ่งห้าศูนย์สาม นะครับ สามีเธอได้จ้างให้ดาวินชีนะครับ วาดภาพภรรยาของเขานะครับ ดาวินชีได้ใช้เวลาวาดภาพนานถึง สาม ปีนะครับ ก่อนที่จะแล้วเสร็จในปี หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ ซึ่งภาพวาดนี้นะครับก็คือโมนาลิซานั่นเองนะครับ ส่วนทฤษฎีที่สองนะครับ คนในภาพเป็นผู้ชาย เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่ามันมีทฤษฎีแบบนี้ด้วยเหรอ อ่านตอนแรกผมก็งงนะครับ มันมีจริงๆนะครับ แล้วก็ยังมีคนเชื่อด้วยครับ โดยพวกเขาเชื่อกันว่าโมนาลิซามีต้นแบบมาจากลูกศิษย์คนสำคัญของดาวินชีนะครับ โดยเขามีนามว่า จีแอน จีอาโคโมคาลอปติ นะครับ ชื่อย่อนะครับ ซาไลนะครับ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆจำแค่ซาไลนะครับ โดยมีการอ้างว่าความสัมพันธ์ระหว่างดาวินชีกับซาไลนะครับ มีลักษณะที่คลุมเครือ และอาจจะมีความใกล้ชิดเกินอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับ ถึงขั้นเชื่อกันว่าดาวินชีอาจจะเป็นชายรักชายนะครับ ด้วยลักษณะหน้าตาของซาไลกับโมนาลิซานะครับ ที่มีความคล้ายคลึงกันมากโดยเฉพาะซาไลนะครับ ถ้าหากซาไลนะครับไม่มีคิ้วจะดูเหมือนกับโมนาลิซาอย่างมากเลยนะครับ พวกเขาได้เชื่อกันว่าดาวินชีได้วาดภาพโมนาลิซานะครับ ที่มีต้นแบบมาจากซาไลนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าคนที่อยู่ในภาพโมนาลิซาคือใคร เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับว่าผมพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมพูดไม่ชัด เนื่องจากผมไปทำฟันมานะครับ ถ้าหากผมพูดผิดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วส่วนตัวผมก็จะพัฒนาการพูดไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ